สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เราควรจะรักษาใจเราอย่างไรสำหรับคนอกหัก เรามาดูกันนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกไพ่กองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ กองที่ 1หมีกินเฟรนช์ฟรายกองที่ 2แฮมเบอร์เกอร์และกองที่ 3เฟรนช์ฟรายค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เราควรจะรักษาใจเราอย่างไรสำหรับคนอกหักนะคะ เรามาดูกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1หมีกินเฟรนช์ฟรายนะคะ การทำนายไพ่ด้วย Pick a Card จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากต้องการคำทำนายที่เฉพาะเจาะจงก็สามารถแอดไลน์กันมาได้นะคะ หากท่านใดเข้ามาฟังแล้วถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันค่ะ ใบแรกเลยนะคะ อัศวินดาบ Devil 6เหรียญ 5 ดาบ The Sun อัศวินไม้เท้า 3 ดาบ 3 ถ้วย และ 4 ถ้วย เราควรจะรักษาใจเราอย่างไรนะคะ ก็ต้องบอกว่า เราต้องพยายามมองถึงข้อผิดพลาดในความรักที่มันเกิดขึ้นนะคะ หมายถึงสิ่งที่ เราได้พบเจอเนี่ยอาจจะเป็นความไม่ซื่อสัตย์ความไม่ซื่อตรง รักซ้อนรักแทรกนะคะนั่นหมายความว่าการที่เราจะเจอใครสักคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราอกหักเราเสียใจกับสิ่งที่เป็นผู้ถูกกระทำเราต้องมองข้อเสียของคนที่เดินเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ว่าเขามีความรักเขามีความจริงใจให้เรามากน้อยแค่ไหนไพ่ The Star การเริ่มต้นใหม่ ไม่มีใครให้โอกาสเรานะคะ เท่ากับเราต้องให้โอกาสตัวเอง เราต้องไม่อยู่ในมุมหมักเราต้องไม่อยู่ในมุมมืดนะคะของชีวิต ไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถลืมเรื่องราวที่ทำให้เราเจ็บปวดได้ หรือความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจหรืออกหักนะคะ สิ่งที่เราควรจะทำสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1คุณจะต้องกลับมาดูแลตัวเอง แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเอง มันไม่ได้ มีเพียงแค่ใครคนใดคนหนึ่งที่จะทำให้คุณรักได้อย่างหัวปักหัวปั๊มจนกระทั่งคุณไม่สามารถที่จะรักตัวคุณเองได้นะคะ ยังมีโอกาสดีๆนะคะก้าวไม้เท้า ยังมีคนดีๆคิงเหรียญที่คุณมีโอกาสแล้วก็คู่ควรนะคะ ถ้าคุณไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ย โอกาสที่ดีที่คุณจะได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่าเก่า มันก็ยากนะคะสองดาบหมายถึงการตัดสินใจ เรื่องราวต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ มันอาจจะทำให้คุณเจ็บปวด อาจจะทำให้คุณลืมคนรักเก่าๆไม่ได้ ต่อให้มีอะไรเข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็ยังยึดมั่นอยู่กับความรักเดิมๆนะคะ หรือคนในอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้คุณทุกข์ใจเสียใจนะคะ คุณควรที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็รักษาหัวใจของตัวเองให้ได้นะคะ เรามาดูพลังงานของคุณว่าคุณมีความเข้มแข็งแค่ไหนสำหรับการที่จะรักษาใจตัวเองสำหรับคนที่อกหักนะคะ พลังงานของคุณ 9ถ้วย คุณมองความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะ เป็นสิ่งหลากหลายที่เข้ามาในชีวิต คุณมักจะให้ความสำคัญกับคนที่สู้มากับคุณนะคะ หรือคนที่คุณคิดว่านั่นแหละ เขาคือคนที่ใช่ คือคนที่รักคุณแล้วคุณก็รักเขานะคะ ไม่ว่า คิงถ้วยหรืออัศวินไม้เท้า มันเป็นตัวแทนของคนที่คุณเคยรัก 5ดาบคือการทำอะไรที่ไม่เปิดเผยนะคะ หรือการทำอะไรที่ไม่ซื่อตรงต่อความรักนั่นเอง คุณยังเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในความรักที่มีต่อใครแล้วสักคนหนึ่งนะคะ อย่างหัวปักหัวปั๊ม จริงๆแล้วเนี่ยไพ่8ดาบเนี่ย คุณมีทางที่จะออกมา จากปัญหาตรงนี้ แต่คุณเนี่ยก็หลับตาที่จะพยายามไม่มองถึงการแก้ปัญหาหรือการออกมาจากจุดที่ทำให้คุณทุกข์นั่นเอง คุณพยายามปิดหูปิดตา แล้วก็ไม่ยอมที่จะรับรู้อะไรใด ๆนะคะ ด้วยความที่คุณคิดว่า เขาคนนั้นเนี่ยอาจจะกำลังพยายามที่จะเดินเข้ามาหาคุณ หรือว่า กลับมาแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ย ความรักของคุณเนี่ย มันจะเป็นความรักที่มั่นคงไปไม่ได้เลย ถ้า อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวนะคะ ให้ราชินีจันทร์หมายถึงการเจอปัญหาลักซ้อนลักแทรก คือไม่แทรกทางคุณก็แทรกทางเขา หรือการที่เขามีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ Empress นะคะ ก็หมายถึงว่าเขาอาจจะมีคนที่เขากำลังคิดว่าจะแต่งงานด้วยหรือจะมีลูกด้วยก็ได้นะคะ ที่เขาทำอะไรอยู่บนความถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่สามดาบข้างบนมันก็เป็นตัวบ่งชี้แล้วว่าคุณอกหักแน่ๆนะคะสำหรับงานนี้ The Fool การปลดปล่อย คุณควรจะพัก กายพักใจนะคะ แล้วก็ปลดปล่อยเรื่องราวต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวบุคคลแล้วก็เรื่องของความรู้สึก เพราะมันจะยิ่งทำให้คุณเจ็บถ้าคุณยัง เอาเรื่องราวเหล่านี้มาผูกมัดหัวใจของคุณเองนะคะ เรามาดูไพ่สรุปกันดีกว่าว่าเราควรจะรักษาใจเราอย่างไรสำหรับคนที่อกหัก คุณเข้มแข็งพอไหม สี่ไม้เท้า ครอบครัว ครอบครัวคือสิ่งที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณได้นะคะ คุณไม่ควรจะอยู่คนเดียว The Moon มันจะทำให้คุณคิดมากวิตกกังวลนะคะ คุณควรจะเริ่มสร้างสิ่งใหม่ๆ หรือการที่คุณคิดว่าคุณอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้ประสบผลสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาเงินก็ตาม หรือในเรื่องของการทำงาน ก็ได้นะคะ คุณต้องตั้งเป้าหมายของชีวิตว่าคุณจะต้องเป็นผู้หญิงสวยเก่งและรวยมากนะคะ แล้วก็ลืมอดีตต่างๆที่มันสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับคุณ พยายามที่จะไม่คิดเยอะไม่คิดมากแล้วก็ไม่เครียดนะคะต้องปล่อยวางปัญหาต่างๆ Tower มันคือจุดจบของความรักที่คุณต้องเป็นฝ่ายแพ้นะคะหรือเป็นฝ่ายที่ต้อง move on ออกมาเพราะฉะนั้น Tower ความรักของคุณครั้งนี้ มันผิดหวังมันเสียใจมันทำให้คุณต้องอกหัก คุณจะต้องเยียวยาจิตใจของคุณเองนะคะ ด้วยความรู้สึกความเข้มแข็งในใจของคุณ เท่านั้น คุณจะต้องเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวแล้วก็กล้าตัดสินใจในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง แล้วคุณจะสามารถชนะมันได้นะคะคุณจะสามารถออกจากปัญหาหรือความเสียใจของคุณ ในเรื่องของความผิดหวังเรื่องความรัก มันไม่มีใครแก้ตรงนี้คุณได้ถ้าคุณไม่สู้ด้วยตัวคุณเองถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาเข้มแข็งด้วยตัวคุณเองนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1สำหรับคนที่เจอปัญหารักสามเศร้านะคะ หรือการเป็นมือที่3ของเขาก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะต้องกลับมาตั้งต้นที่ตัวคุณใหม่ แล้วก็จะต้องเข้มแข็ง เอาชนะแล้วก็ฝ่าฟันความอ่อนแอที่อยู่ในหัวใจให้ได้นะคะค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เราควรรักษาใจเราอย่างไรสำหรับคนที่อกหักนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่2แฮมเบอร์เกอร์นะคะเรามาดูคำทำนายไปพร้อมๆกันค่ะว่าเราจะรักษาใจเราได้อย่างไรนะคะในคนที่อกหักนะคะค่ะก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะว่าพลังงานของเขาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง การทำนายด้วยไพ่ Pick a Card จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะเป็นการสุ่มอ่าน แบบไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งหากท่านใดที่ต้องการคำทำนายที่เฉพาะเจาะจงสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ หากท่านใดถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะเด็กถ้วยใบที่2ไพ่เดท ไพ่ใบที่3 10ดาบโอ้โห มันหมายถึงความอกหักความเสียใจทุรนทุรายเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2แฮมเบอร์เกอร์นะคะ Chariot ความมุ่งหวังเขาบอกว่ามันเป็นความมุ่งหวังในตัวคุณที่คุณคิดว่าคนเนี้ยจะเป็นตัวแทนของสามีคุณจะเป็นคนที่ใช่แล้วนะคะแต่คราวนี้เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนที่มีลักษณะของความเจ้าชู้ค่อนข้างสูง magician เขาไปที่ไหนก็มักจะเป็น ที่บริหารเสน่ห์สำหรับเขาเสมอนะคะ ความคาดหวังสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะสามารถคาดหวังถึงเรื่องการแต่งงาน หนึ่งถ้วยความสำเร็จ มันเป็นเพียงแค่ความคิดของคุณ เพราะว่าประมวลออกมาจากไพ่แล้วเนี่ย มันเป็นไพ่ดาบที่มันหมายถึงอุปสรรคปัญหาความเจ็บปวดนะคะ การหลีกเลี่ยงปัญหานั้นๆ การเดินถอยออกมา ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณคิดว่า คนนี้คือคนที่ทำให้คุณต้องเจ็บต้องเสียใจนะคะ หรือเขาไม่ได้มีคุณแค่คนเดียว เขาแค่บริหารเสน่ห์ เขาแค่จีบคุณ สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือ การถอยออกมานะคะ หรือการจบเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง 5ถ้วย ความผิดหวัง ความเสียใจ การหันหลังให้กับความรักนะคะ นั่นหมายถึงว่าความรักครั้งนี้คุณไม่สมหวังก็จริง คุณก็ไม่ควรที่จะเดินหน้าต่อไป เพราะมันก็ไม่สามารถจะทำอะไรให้มันดีขึ้นมาได้ 7เหรียญความพยายามแล้วนะคะ 1เหรียญความมุ่งมั่นความตั้งใจ ราชินีไม้เท้า ตัวแทนของคุณไพ่ The World คุณเป็นผู้หญิงเก่งมาก ต่อให้คุณต้องเจอกับปัญหาในเรื่องของความรัก แต่ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง 9เหรียญคุณสามารถอยู่ได้สดสดสวยๆ เชิดเชิดนะคะ โดยที่คุณอาจจะไม่ได้ success ในเรื่องของความรักก็ตามไพ่ราชินีจันทร์ ต่อให้คุณจะดีพร้อมแค่ไหน สวยแค่ไหน รวยแค่ไหน แต่ดวงของคุณเนี่ยมันถูกขีดลิขิตมา ถ้าไม่เป็นบ้านหนึ่งก็เป็นบ้านสองนะคะไพ่ราชินีจันทร์หมายถึงความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้1ถ้วย เมื่อไหร่ที่คุณมีความรัก เมื่อนั้นคุณก็จะรู้สึกถึงปัญหาหรือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น หรือความผิดหวังความเสียใจนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันดีกว่าค่ะ ว่าคุณจะสามารถรักษาจิตใจของตัวเอง ได้หรือเปล่า ถ้าหากว่าคุณต้องอกหักใน ครั้งนี้นะคะ คุณต้องเริ่มจากการรักตัวคุณเอง รักคนรอบตัว รักคนรอบข้าง ซึ่งอาจจะไม่ใช่หมายถึงคนรักคู่รักหรือแฟนก็ได้นะคะ การเดินทางการท่องเที่ยวก็เป็นการเยียวยาจิตใจของคุณได้อย่างหนึ่ง สามไม้เท้า การท่องไปในโลกกว้าง การหันหลังให้กับอดีตหรือปัญหาหรือความเจ็บปวดนั่นเอง The Death การจบสิ้น การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสถานที่เดิมๆที่เราเคยพบเคยเจอเขาอยู่ ย้ายที่ทำงาน ย้ายบ้าน ย้ายจังหวัด ย้ายประเทศก็ได้นะคะ นั่นหมายถึงคุณต้อง ให้รักครั้งเนี้ยมันตายมันสาบสูญไปจากชีวิตของคุณ แล้วคุณก็ต้องลุกขึ้นมาที่จะมาต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ กลับมาสร้างชีวิตสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ สองดาบ คุณยังมีทางเลือก แต่คุณยังปิดหูปิดตาที่คุณจะไม่เลือกทางออกนั้นต่างหาก สิ่งที่มันจะเยียวยาหัวใจคุณได้หมายถึงการนับหนึ่งใหม่นะคะ Judgment ความทุกข์ทรมาน การบูชาความรัก สิ่งที่ทำให้คุณทุกข์ใจมากที่สุดเพราะคุณไม่ยอมที่จะออกมาจาก ปัญหาหรือคุณไม่ยอมที่จะเยียวยาหรือรักษาจิตใจของตัวเองนะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ย move on ออกมาได้ก็คือคุณต้องมีเพื่อนคุณต้องมีสังคมใหม่ๆ คุณต้องเปิดใจกว้างๆที่จะได้พบได้เจอกับ คนใหม่ๆเห็นไหมคะว่า ถึงแม้คุณจะอกหักแต่คุณก็ยังมีคนมาแอบรักแอบชอบคุณก็ยังมีคนมาเฝ้ามองเฝ้าสนใจ อยากจะมอบดอกไม้อยากจะมอบ มิตรภาพหรือสิ่งดีงามให้กับคุณนะคะ10ไม้เท้า2เหรียญ มันเป็นช่วงเวลาที่ควรจะกอบโกยความสุขนะคะ คุณควรจะ มีงานหรือมีกิจกรรมอะไรทำเพื่อทำให้คุณเนี่ยสามารถลืมอุปสรรคหรือปัญหาหรือความทุกข์ในเรื่องของความรักไปได้ถ้าคุณมีสิ่งที่สามารถชดเชยกันได้หรือว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะอย่างเช่น คุณควรจะมีคนใหม่คุณควรจะเปิดใจให้ใครที่แบบเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเพื่อเป็นข้อเปรียบเทียบก็ดีหรือว่าเป็นการเปิดใจเพื่อจะได้เจอรักใหม่ๆนะคะ สำหรับคนที่อกหัก ให้คุณ มอง ข้อเสียของคนที่เดินออกจากชีวิตคุณไปว่าเขาทำอะไรไม่ซื่อสัตย์ทำอะไรไม่ซื่อตรงกับคุณนั่นเองนะคะ มันจึงเกิดปัญหาหรือทำให้คุณเนี่ย ไม่สมหวังในความรักหรือการที่คุณคิดว่าจะใช้ชีวิตคู่กับเขานะคะ จริงๆแล้วเนี่ย การแก้ปัญหาหรือว่าการที่จะรักษาจิตใจหรือเยียวยาของคนที่หยิบไพ่เลือกกองที่2นะคะแฮมเบอร์เกอร์นะคะต้องบอกว่า หนทางเดียวที่จะรักษาแผลในใจคุณได้คุณจะต้องเจอความรักใหม่ๆ หรือจะเป็นแฟนเก่าคนรักเก่า ที่ยังมีสายสัมพันธ์ต่อกันนะคะ คือการมอบความรักให้กันอาจจะเป็นคู่ต่างชาติก็ได้นะคะ เห็นไหมคะมีสัญลักษณ์โบยบิน เพราะว่าการที่คุณมีใครที่เดินเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ย สามารถที่จะ เยียวยารักษาแผลในใจหรืออาการอกหักนั้นไปได้นะคะเน้นเลยว่าถ้าได้เจอคู่ต่างชาติมันจะเป็นยาสมานแท้ให้กับคุณเยียวยาให้กับคุณได้เลยนะคะ คุณจะมีความสุขคุณจะสามารถควบคุมตัวเองควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้นะคะ สำหรับใครที่ กำลังมีอาการอกหัก คนที่เลือกไพ่ชุดที่2ชุดนี้บอกได้เลย หาแฟนใหม่หาคนรักใหม่หาคู่ใหม่นะคะ อันนี้คือตัวยาขนาดแท้เลยที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยน ทำให้ชีวิตคุณได้พบกับความสุข ได้พบเจอกับคนรัก ได้พบเจอกับคู่แท้ของคุณนะคะ อย่าไปจมปักอยู่กับความรักเก่าๆ ความรักเดิมๆ ความรักเจ็บๆ ที่เขาทำร้ายหัวใจคุณนะคะ เรามาดูไพ่สรุปกันนะคะว่าคุณจะสามารถผ่านวิกฤตหรืออุปสรรคปัญหา คุณจะรักษาหัวใจของตัวคุณเอง ให้หายจากความอกหักได้หรือเปล่าถ้าเปิดมาได้ไพ่ใบนี้ก็ทายใบนี้ก่อนเลย 1 ไม้เท้านะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อัศวินดาบ 6 ไม้เท้า 1 เหรียญ ไม่ว่าจะเป็น 1 ไม้เท้าหรือว่า 1 เหรียญคือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ สิ่งที่ควรจะมองคือ การมองความรักในหลายๆรูปแบบนะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจและปรารถนาอยากจะเจอความรักดีๆสักครั้งในชีวิต 3 ไม้เท้า การทำงานของคุณเนี่ย สังคมของคุณจะทำให้คุณเนี่ยได้ไปเจอคู่ในสายงานนะคะ หรือว่าคนที่คุณคู่ควรหรือคุณควรจะมองควรจะเลือก จริงๆแล้วคุณยังมีโอกาสที่จะเจอคนรักใหม่ๆมากมาย ขอเพียงแค่คุณเปิดใจเท่านั้นแหละ คุณก็จะเจอคนที่คู่ควรกับคุณนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณอย่ามัวแต่ไปคิดถึงความรักที่มีปัญหาหรือว่าคนรักเก่าที่เลิกลาไปที่ทำให้คุณอกหักทำให้คุณเสียใจ คุณควรจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกับ คนดีๆสักคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นตัวแทนความรักให้กับคุณได้อีกครั้งหนึ่ง เป็นการเริ่มต้น ให้หัวใจคุณกระชุ่มกระชวย เพราะว่าถ้าคุณยังไม่ลืมคนเก่าและไม่เปิดใจที่จะมีคนใหม่ คุณก็ยังจะต้องอกหักอยู่แบบนี้นะคะ มันก็จะค่อยๆทำลายหัวใจคุณไปเรื่อยๆ ทำให้คุณพบกับความเสียใจ ความซึมเศร้า การมีปัญหาต่างๆ แล้วก็ทำให้คุณชีวิตไม่มีความสุข ลุกขึ้นมานะคะ แต่งตัวสวยๆ แล้วก็เปิดใจกว้างๆ ออกไปเที่ยว ออกไปเจอเพื่อนฝูง ออกไปเจอสังคม แล้วคุณจะได้พบกับรักใหม่ การเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าแผ่นดินไม่ไร้เท่าใบพุทรา เพราะฉะนั้นยังมีชายหนุ่มรูปงามที่จะรอให้คุณเนี่ยเสี่ยงพวงมาลัยหรือว่าได้เลือกอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือก ไพ่กองที่2นะคะ เราควรรักษาใจเราอย่างไรสำหรับคนที่อกหัก มีแฟนใหม่ค่ะ นะคะสำหรับไพ่ชุดนี้ แล้วมันจะประคับประคองจิตใจของคุณให้เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ทำให้คุณได้มีความหวังขึ้นอีกครั้ง ได้พบกับความสุข ความสำเร็จ ความสมหวังนะคะ ก็ใครที่รอคู่ต่างชาติอยู่นะคะ ก็ขอให้สำเร็จ ขอให้ได้พบเจอ แล้วก็ได้มีชีวิตใหม่ ที่ ได้คู่ใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีความสุข ก็สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ดูแลตรงก็ขอแสดงความยินดีด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ส่วนใครที่ดูแล้วไม่ตรงก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ก็ขอให้ดูเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะคะส่วนใครที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์กันมาได้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เราควรจะรักษาใจเราอย่างไรสำหรับคนที่อกหักนะคะเรามาดูกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3เฟรนช์ฟรายนะคะเราจะมารักษาใจของเราได้อย่างไรนะคะการทำนายด้วยไพ่ Pick a Card จะเป็นการอ่านพลังงานโดยสุ่มนะคะแบบไม่เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งหากต้องการคำทำนายที่เฉพาะเจาะจงก็สามารถแอดไลน์หมอน้อยกันมาได้นะคะค่ะมาดูใบแรกเลย10เหรียญต้องบอกว่าเงินคือพระเจ้านะคะต่อให้คุณอกหักแต่ถ้าคุณมีเงินคุณก็จะหายเศร้านะคะ8ถ้วย justice การตกลงนะคะหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ถูกยุติลงไปแล้ว4เหรียญความยึดมั่นถือมั่น7ถ้วยความคิดของคุณคุณมักจะคิดว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย2เหรียญ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมี2ด้านเสมอ มีสุขก็มีทุกข์มีทุกข์ก็มีสุขนะคะ คุณชอบคนหน้าตาดีนะคะ คนหน้าตาดีก็มักจะไม่ได้มีแฟนแค่คนเดียวอัศวินไม้เท้าเขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยมีทางเลือกนะคะ มีทางเลือกมีโอกาสที่จะเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตได้หลายๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัศวินถ้วยคิงถ้วยอัศวินไม้เท้าล้วนแล้วแต่เป็นตัวแทนของเพศตรงข้ามนะคะหรือคนที่คุณหมายตาแต่ตัวคุณเองเนี่ยมักจะประสบกับปัญหาของความอกหักอยู่เสมอเพราะว่าปัญหาของคุณเนี่ยมักจะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวนะคะ คุณมักจะมีคู่แข่ง2เหรียญการมีคู่แข่ง หรือคุณมักจะมีคนอื่นเนี่ยเข้ามาเปรียบเทียบกับคุณนะคะ Hermit เป็นวิบากกรรมที่ต้องชดใช้ต่อให้คุณมีแฟนมากี่คนคุณก็จะมีความรู้สึกว่าทำไมถึงต้องเสียใจทำไมถึงต้องอกหักต้องผิดหวังเพราะ Hermit เนี่ยมันเป็นไพ่วิบากกรรมนะคะสิ่งที่คุณต้องมาชดใช้ด้วยความรัก ไม่ว่าคุณจะเจอความรักสักกี่ครั้งนะคะห้าไม้เท้าคือปัญหาคืออุปสรรคต่างๆที่เข้ามา แม้ว่าคุณจะได้พยายามแล้วที่จะประสานความรักของคุณให้มีความยั่งยืนร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขามานะคะแต่พอถึงเวลา The Fool เขาก็จากไปนะคะแบบไม่เหลือเยื่อใยสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยรักษาใจตัวคุณได้ คุณจะต้องตั้งสติให้ดี justice นะคะ แล้วหันหลังให้กับความทุกข์ความเศร้าหมอง ใครก็ตามที่ทำให้คุณอกหักทำให้คุณเสียใจ นั่นคือสิ่งที่คุณควรจะลืมนะคะ ความสุขของคุณเนี่ยนอกจากเรื่องของความรักแล้ว การเงินเนี่ยส่งผลในด้านที่ดีกับชีวิตของคุณมาก เห็นไหมคะว่าจะได้ทั้ง10เหรียญในพลังงานของเขาและ10เหรียญในพลังงานของคุณ Wheel of Fortune ตัวคุณเองเนี่ยเขาบอกว่าคู่ของคุณเนี่ยมันไม่ใช่คนไทย แต่มันเป็นคู่ต่างชาติ มันเป็นคู่ที่พรหมลิขิตนะคะ พอถึงเวลาที่ใช่เนี่ยคู่ของคุณจะมาเอง คุณจะต้องเคลียร์ตัวเองนะคะ ให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง ให้เป็นคนเก่งไพ่ The World เพราะคุณจะเจอ คนที่ใช่ คนที่เป็นความรักของคุณ การที่คุณจะรักษาใจคุณได้เนี่ย ก็คือคุณจะต้องเข้มแข็ง คุณจะต้องไม่อ่อนแอ และคุณก็ต้องมอง ปักธงไว้เลยว่าความรักของคุณสวยงาม และคุณจะเจอคนที่ใช่ ซึ่งสักวันหนึ่งคุณจะได้เจอเขาแน่นอนนะคะ คุณจะต้องมีความหวังกับความรักครั้งใหม่ที่ดี คุณจะต้องไม่จมปัก ไม่ยึดมั่น ไม่ยึดติด กับความทุกข์หรือคนที่ทำให้คุณอกหักเสียใจนะคะ คุณจะต้องเติมพลังตัวเองให้เข้มแข็ง เพื่อที่จะได้เจอรักแท้ Chariot ต่างชาติก็ได้นะคะ ผู้ที่เป็นทหารตำรวจการรับราชการต่างๆได้หมด ช่วงเวลาที่คุณได้ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหา สายน้ำข้างหนึ่งที่มีคลื่น อีกข้างหนึ่งที่มันสงบเรียบง่ายแล้ว นั่นหมายถึงคุณจะได้พบกับความสุขความสมหวัง เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการต้องชดใช้เวรกรรมกับคู่หรือคนรักของคุณนะคะ ซึ่งไพ่เด็กก็หมายถึงว่ามันเป็นความรักระยะสั้นๆ คุณอาจจะอกหักผิดหวังมาหลายครั้งก็ตาม แต่มันก็จะเป็นอะไรที่แบบสั้นๆไม่ยาวนะคะ แต่คุณก็จะได้เจอกับอัศวินถ้วยนะคะ ก็คือความรักของคุณที่จะก้าวเดินเข้ามาในวันที่คุณเข้มแข็ง ในวันที่คุณพร้อมแล้วสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ความหวังที่คุณคิดไว้นะคะว่าความรักก็ยังสวยงามเสมอ ขอเพียงแค่คุณรู้จักรอคอยนะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณรักษาใจคุณได้ คุณจะต้องลุกมาเข้มแข็งนะคะ แล้วก็มีความหวังที่จะรอ คนที่ดี คนที่ใช่ที่จะเดินเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะว่าดวงของคุณเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องการเงินแล้วค่อนข้างเข้มแข็งมากนะคะเขาบอกดวงแบบนี้ถึงไม่ทำอะไรก็มีอันจะกิน เพราะว่า Wheel of Fortune การมีมรดกหรือมีสมบัติเก่านั่นเอง และตัวคุณเองเนี่ยก็ได้ไพ่ The World เหมือนกับมาเสวยบุญเก่า แต่คุณอาจจะสอบตกเรื่องความรัก พอเวลาคุณมีความรักคุณมักจะช้ำใจเสมอ แต่นั่นก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะช้ำใจไปตลอดทั้งชีวิต เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณอ่อนแอ คุณก็จะถูกเจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งเหล่านี้เข้ามาลบเล้าจิตใจคุณ เสมือนคุณเป็นผู้แพ้ไปทุกครั้ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเข้มแข็ง คุณโดดเด่นขึ้นมา นั่นหมายความว่าคุณจะเจอคนที่พระเจ้าประทานรางวัลให้กับคุณนะคะ ก็ดีใจสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ วิธีการที่จะรักษาใจของคุณเนี่ยมันไม่ยากเลย ลุกขึ้นมาต่อสู้ ลุกขึ้นมาเข้มแข็งนะคะ ให้จิตใจมันแข็งแรง แล้วคุณจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคทุกอย่างไปได้ด้วยตัวคุณเอง ยังมีช้อยอีกมากมายที่ให้คุณเลือกนะคะ และคุณก็จะได้เจอคนที่ใช่จริงๆนะคะ เหมือนกับเป็นของขวัญจากพระเจ้า ที่ประทานมาให้คุณนะคะ หลังจากที่คุณได้ใช้วิบากกรรมในเรื่องของความรักมานานหลายปี หรือเสียใจมากับความรักหลายครั้งหลายคนที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะได้เจอคนที่เป็นรางวัลชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ความสมหวัง1เหรียญการประสบความสำเร็จนะคะ หรือการได้รางวัลได้ของขวัญอันล้ำค่า เมจิกเชียนพรจากสวรรค์นะคะ พรจากผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน สิ่งที่คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องหรือการเข้าทางตอกออกทางประตู การเป็นที่ยอมรับของผู้หลักผู้ใหญ่และสังคมนั่นเองนะคะ สิ่งที่อยากจะบอกให้คุณเนี่ยรักษาใจของตัวเองก็คือลุกขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นคนใหม่ที่มีความเข้มแข็ง ให้ลืมอะไรที่มันไม่ดีที่มันไม่ใช่ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ หาเงิน แล้วก็ ถึงเวลาแล้วคุณก็จะได้เจอกับคน ที่เข้ามา ที่เป็นคนดีนะคะ ก็ดีใจแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ดูแย่ซะทีเดียว เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่า ทุกคนมันมีวิบากกรรมเรื่องความรัก แต่เมื่อคุณได้ชดใช้หรือว่าเจ็บปวดเสียใจไปหลาย ๆ ครั้งแล้ว มันก็จะได้เจอคนที่ดีและคนที่ใช่นะคะ ถือว่าเป็นรางวัลของการรู้จักรอคอยนะคะ ความรักยังมีอยู่จริง ถ้าคุณรู้จักที่จะรอมันนะคะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูแล้วถูกใจก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ดูแล้วยังไม่ตรงก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการดูเพื่อการบันเทิง ส่วนใครที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ